ให้พี่แอมเปิดนะ
แตกมันกลางมันกลาง
เอาตายไปเลยปิ้วปิ้ว
โอเค
จ้าจ้า
เขารักตัวนะ
เขาก็รักตัวเหมือนกันครับ
เอาเฮ้ยมาบอกไอ้รักกันตอนสมรภูมิละเฮ้ยแม่
อ้าว
เอ้ตั้งใจ
ก็สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้แบมก็จะมาบอกรักแฟนทั้งเกมนะคะทุกคนเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไอ้หนุ่มต้มโนนี่
ต้องยันแล้ววะ
อุ้ย
โหหนมต้มตายหนมต้มตาย
วันนี้เรา
สามกันเลย
มาไปเรือเอาผมใส่ถัง
เอาไม่ มีแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่มีคนวิ่งมากลาง
ไปแล้ว
โอ้โหแม่
อุ้ยอุ้ย
พี่ขึ้นไปทุบสิขึ้นไปทุบสิ ไปหมดเลย
อุ้ยใครยิงกูทำไมมันวิ่งมาทันวะ
ไม่มีปืนเนาะ เฮ้ยนนท์กูได้ปืนแล้ววะไม่เชื่อมึงดูดิ
โอ้น้องตายแล้ว
<laughs>
นี่ฟ้าก็บอกเดียว
ตุ้ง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  ปุ๊บ
มันอยู่ตรงรั้วนะ
เห็นแล้วพี่
อะไรครับ ดาวครับ
งัดหัว
เย่เย่ มาว่ะมาว่ะ
แทงจำแรกเลย
แน่นอน
เฮ้ยพี่ผมไม่เปิดแล้วให้พี่แอมเปิดนะ
แตกมันกลางมันกลาง
เอาตายไปเลยปิ้วปิ้ว
โอเค
จ้าจ้า
เขารักตัวนะ
เขาก็รักตัวเหมือนกันครับ
เอาเฮ้ยมาบอกไอ้รักกันตอนสมรภูมิละเฮ้ยแม่
อ้าว
เอ้ตั้งใจเล่น
เธอน่ารักขนาดนี้จะให้ไปหลงใครเธอน่ารักขนาดนี้จะให้ไปรักใคร
เย้จัง ไป เถอะ มาไปกันเถอะ
ไม่ระหว่าง
ร้องเองคืนนี้
ครับ
แจ็ค
พี่ก็มาเร็วดิ
ครับ
พี่ทวิตทวิตทวิต
ดู ไอ้เหี้ยแม่งมันยิงอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
น้ำห้องน้ำ
แต่มันจะโดดยิง
แต่ไปแล้วจ้า
พี่แอมมาดิ
คนละเรื่องอะ
อุ้ยข้างหลังข้างหลังตัวครับไปวอ อ้อ
ไม่มีวอลข้างหลังข้างหน้ามีหมด
ไอ้แจ็ค อุ้ย
ยิงมันยิง
ตัวตาย ไป ไปกันมาเลย มันมีอีกตัวหนึ่งนะไอ้แจ็คมึงวิ่งโล่งจดมึงวิ่งโล่งจัด
เออช่างแม่งช่างแม่ง
พี่จังขึ้นบนพี่จังขึ้นบนพี่จังขึ้นบน
โอ้ยสัตว์
อุ้ยอยู่กับพี่มึงสองตัว
เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่ใครเห็นอะไรปะ
เห็นเอ็มกันนะ เนสตัวต้น 200 เมตร
อีกไว้หนึ่ง เออ
อุ้ยดีน้องกูจอลงมา
อีกตัวหนึ่งอยู่ห้องน้ำมันวิ่งมาหาพี่มึงแล้วแซกมึงซับดิ
ยิง ยิง
โป๊ะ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  เป็นไงล่ะ
พี่แข็งใจไว้พี่เก่งตู้ไว้เก่งตู้ไว้กันแป๊บนึง
แข็งไม่อยู่เลยสัตว์
แข็ง
ดวง
เก่งตู้
ใจไว้
แข็งสุดละ
ไว้แป๊บนึง
เข้ามา
เก่งตู้ไว้เก่งตู้ไว้
แล้วว่าเลยนนอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าแม่งนี่เล่นอะไรก็ไม่รู้แม่ง
เอ้าไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวผิด เอ้าอะไรของกูเนี่ย ลูกซองเหลือ7 นัดวันน้องชาย
แต่พี่มาเอาเดี๋ยวผมมา
เขายังไม่ได้
สองนัด
ได้แล้วได้แล้ว
เปิด AW ให้ตัวเลยตาล่าเขาอะ
เอาก็ได้จะหมด
เอ้ยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
AW เนี่ย เปิดฐานพี่ เอากระสุนนี่ไงกระสุนนี่พี่เต้น
กระสุนกระสุน
เอาคาได้เปล่า
ทำไมเขาได้เล่นกันสองคนอะ
พี่
แต่งก็
เต้นเอาคาเปล่ากด คาเอาเปล่า
ไม่ เออเออเออ
พี่กูพูดอะไรวะ
เก็บไปให้
ตาเขารักนะครับ
เขาไม่รู้เรื่อง
แล้วนะครับ
เขารักตัวนะครับ
ครับผมเขากำลัง
เขามาบอกอะไรกันรักกันตอนอะไรกันโบโบโบ
ลืมทิ้งไอ้เอาของแต่ง
พี่ขอนี่นะ มาขึ้นสามมีป่ะ
นี่ไง
มาขึ้นสามมา
ตรงนั้น มีทุกอย่าง
ขอมาขึ้นสาม
ไม่มีนี่ไม่มีนี่
โอ้ นี่ไปอันนี้ไป เอาเก็บเสียงไว้พี่
เฮ้ย เอาเลยนะ
เอามาขึ้นมา
สองกระบอก แมสเซนสาม
นะครับ
ครับผม
รักนะครับ
ครับ
เก็บแม่เอ้ย
ไม่ไหวแล้วว่ะ ได้มาก็ต้อง
ไอ้เหี้ย
กูต้องการยากับหรือว่าอะไร
พี่มียากี่กล่อง
ยา7 กล่อง
จะบอกต้องการจะเอาอะไรขนาดนั้นเลย
14 กล่อง
โอ้พอเหอะพอเหอะแค่นั้นก็พอแล้ว
ต่อครับ
ครับ
รักนะครับ
ครับ
รักเหมือนกัน
ว่าแล้ว
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
นนท์หนีไปแล้วไอ้นนท์
Oh baby เธอก็ร้องเธอนะฉันไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไป
เฮ้ย พี่พอมึง พอมึงนี่
เฮ้ย โอ้แม่งของกูเป็นสีทองหมดเลยกูอยากแคปไว้
เอาไว้ดิเอาไว้ดิ
อย่างสีทองเลย
อยู่นี่กันนะพี่อยู่นี่กัน พี่ลบพี่จูบเลย อ๋อโอเคนะฮะ พี่ผมได้
เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง
ของโค้งถาวร
เฮ้ยสวย
แต่ผมว่าผมไม่เจอมันเลยว่ะ
มากับโชคเว้ย
ไม่เจอมันเลย
เล็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมโตแล้ว
ผมแบ่งดวงไปให้พี่เติ้ลดีกว่า
รักก็รักหัวใจที่ให้ไปนั้นหมดแล้ว
เออแบ่งมา
รู้ก็รู้ว่าอยู่กับหัวใจลุงกันแล้วก็ตอบว่าคุณคุณคุณและคุณเท่านั้นจะโตให้ทันเลยคอยดู
ไม่แบ่งให้พี่แอมหรอก
จะโตให้ทันเลยคอยดู
นี่
จะโตให้ทันเลยคอยดู ทำอะไรอ่ะ อันนี้
ใต้ตูดใต้ตูด
<laughs> อยากจับตูดอยากจับตูด
กระป๋อมหน่อย
ทีเล็ก
ยี่แต่งตัวเหมือนกันด้วยว่ะกระเป๋าก็เหมือนกันด้วยว่ะ
พี่รู้ป่ะ พี่
เกินไปว่ะ
พี่เราจะบอกว่า ปกติตัวเนี้ยตาสีพี่ดูตามันดิเห็นไหมตามันสีแดงดำ
ทีเล็ก
มันไม่เหมือนตัวอื่นเลยเว้ยใช่ป่ะล่ะ
มันเหมือนจิ้งจกสี
โอเคโอเค
ถ้าเป็นสีแดงนี่กูยังชอบเลย แบบทีเล็ก
เอาผมสีนี้ก็ได้นะ
โอ้ยตะ
อะไรวะ
พี่มาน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 ี่ เฮ้ย พอ เราจะคิวเลือดด้วยกระสุนปืนแล้วมา
damage แบบ
อันนะ
มาหาที่ไหนมาลองวะเนี่ย
พี่แอมเหรอ อ๋อไอ้นนท์ไอ้เหี้ยเหมือนพี่แอมเกิน
<laughs> หมาบ้านใครวะ
เฮ้ยแมว
แมวแมว แมวเฮ้ย
แมว
หลอก
<laughs> เอาเหรอนึกว่าหมา
พี่แมว
<laughs> จบเลย
แมวเป็นสิ่งนี้เหรอวะ
กับกรอบ
แมว อัพดีพี่กอสี่ละอัพเลยอัพเลยกอสี่ละ
จบเลย
ที่ก็สีเนี่ย
งงว่ะแม่
<laughs>
แล้วก็อัพอัพอัพมั่วๆไป
ตัวครับ
ครับ
รักนะครับ
ครับ
ครับผม
นอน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 กูรักมึงนะเว้ยนอน
เออรักเออรักรักเหมือนกันด้วยพี่เออเนาะ
เออกูรักมึงนะนอนไอ้เหี้ยแม่งกูไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ย
เออ
คอมึง
ตัวครับ
ตายหมดแล้ว
รักนะครับ
ครับผม
กูปิดไมค์
ไอ้นอนกูรักมึงนะเว้ยไอ้นอนกูรักมึงนะเว้ย
พี่จบแล้วบอกเลยผมออกไปดูการ์ตูนดีกว่าแม่
ถาวรนะเออเราแบ่งดวงทั้งหมดให้พี่เติ้ลดีกว่า จะได้เป็นดวง100%
ต้องส่งทุยส่งดวงมา จะแบบ
ให้พี่เอาไปเดี๋ยวก็เกลืออยู่ดีพี่
ใช่ เข็มปิดเลยอะเข็มปิดเลยอะ
ใช่เนาะ
2 วัน8กว่าเพชรไอ้สัสได้พิมพ์เขียวอันเดียวมึงใช่เรื่องปะเนี่ย
อ่ะผมก็ได้เลี้ยว2,000เพชรแล้ว พี่เติ้ลเอาอันนี้ไป เอ้ย
เกือบ3,000นะแม่
ต้องใช้เปล่าวะ
มาทำไมวะ
อ๋อไม่ต้องใช้อ๋อไม่ดี
เอามาทำไมวะ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นปืนเพิ่งเห็นปืน
ต่อครับ
จะให้ยืม
ครับ
รักตัวมากๆนะคะ
รักมากครับ
เรารักตัวมากมาก
นี่ไงนี่ นนท์ไปดูการ์ตูนกันปะ
是否有朋友？
ไปดูการ์ตูนกันดีกว่า
我好
เออ
什么？现在要看漫画，我睡觉学画画，对着钢琴说话。
กูวิ่งมากี่เมืองกว่าจะเจอกระสุนแต่ละกู
ชอบเนาะ
เอาจริงนะ
แกล้งคนอื่นเนี่ยแม่
ไปเจอไอ้วอลเลย
ในวอลมีลูก
เธอน่ารักขนาดนี้จะให้ไปหลงใคร
รัก
เธอน่ารักขนาดนี้จะ
ใคร อ๋อ
โอ้ย
ให้ไปรักใคร
รัก
ใช้กันลง
ไม่ไหวแล้วว่ะ แต่พี่
ต่อครับ ต่อครับต่อครับต่อครับต่อ
อืม
โอ้ย
ครับ
โอ้ย
ต่อครับ
ครับ
ไปบอกไกล
ต่อครับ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 
ครับ
รักนะครับ
ไอ้เหี้ยมือ
ๆแก แก
เฮ้ยเย็บแม่นี่ก็บอกรักกันจังเลยแม่งมึงเคยรักกันมั้งแม่งไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ยอิจฉาว่ะแม่ง
ไม่เคยมีอะดิไม่เคยมีอะดิ
นั่นนะ เอ้ย ไอ้นนท์ดีกว่าไอ้นนท์ดีกว่า
เคยมี เคยมีแต่ไม่
เคยมีละกัน
เคยมีแต่ไม่อยากได้นะ
ก็เออ
ทำไมอ่ะ
คนเดียวคนเดียวที่สุดเราพอสั่งเลยด้วย
เย้คนเดียวดีสุดว่ะ
เดี๋ยวเราเรื่องวะ
นะ
เย้มาว่ะ
เรื่อง
ไม่คุยกับใครหรอก บ้า
นะกูเคยคิดแบบมึงเลย
เออจะไม่เหงาไว้ป่ะ
เออแต่มัน
นิดหน่อยนิดหน่อย
อยู่คนเดียวให้ชิน
ข้างหน้า ไม่ดอกว่าป้อมแม่ง ไหวปะวะ
กระปวยหน่อย
เฮ้ยมีปืนนะมีปืนโผล่นะ
ไอ้ป้อมแม่งงอ
เฮ้ย ใช่อ่ะ
ปืนโคตรยาวไอ้สัส
เอาให้ได้ ไป
มึงโคตรจะไม่เนียนเลย
โอ้โห โอ้
<laughs>
เสื้อแดงเสื้อแดง
มาเลยมาเลยกระเป๋าเทซะด้วย
เพื่อนนายแอบไม่เนียนว่ะ
โอ้โหก็ปั๊ม
อุ้ยขา ตีขี้ด้วย
เฮ้ย165
ล้มแล้วพี่ ล้ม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 
ใครแรงกว่ากันไหม
ล้มล้ม
มึงกับกูอะ มาเลนกับเพชร
ไม่มีเพื่อนนะดูสองอันอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหครบไหนกัน
ไม่หน่อย ไม่อยู่เลยตา
เพื่อนอยู่
แบบ3-4 ล้านไอคิวอ่ะ เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำไม่
โชว์ดิ
<laughs> ให้ช้างมันจะไปสายตูดโชว์เขาอีก
เอาตูไปกินเอาตูไปกิน
<laughs> ให้สันนี่จี้ใส่
พี่กระสุน30 นัด
สวย
อะไรสวยอะไรสวยพี่
เต้นเทกูชายโตโชว์เลย
ขวาอะไรเป็นมัน โง่ไอ้ควาย ตาย
ไอ้แซก
พี่ซ้ายมือพี่ลงมาไอวอลไอวอลลงมาไอวอลทางโรงงานพี่
ไม่ได้วะ
ตาย
เอ้า พี่กูแตก
คุณคุย
เอาตัวไอ้เฮียนี่อ๋อไอ้เฮียมาไกลขนาดนี้เลย